ป่า เอ๊ะเขาบอกว่าเลี้ยวเลี้ยว
ยะน่าจะอันนู้นค่ะ
ถึงแต่แต่หมุดอันนี้ตรงไป
ค่ะตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเลยค่ะ
เพื่อนๆเคยคิดไหมคะ ว่าในแต่ละวันเราต้องตัดสินใจกี่ครั้ง เรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องที่เราไม่ทันสังเกต จริงๆแม็กว่าทุกการตัดสินใจมันค่อยๆหล่อหลอมชีวิตเรานะ บางครั้งแค่การตัดสินใจอะไรบางอย่างครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ เคยไหมคะที่ต้องเลือกอะไรบางอย่างที่ไม่แน่ใจว่าจะพาไปที่ไหน แต่คุณก็รู้สึกว่าต้องลองดู สำหรับเรา การตัดสินใจคือเรื่องที่ทั้งน่ากลัวและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน วันนี้เราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะ แม็กอยากพาเพื่อนๆทุกคนเริ่มต้นการเดินทางไปด้วยกัน เพื่อเล่าเรื่องราวของการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เราแม็กซ์ เจ้าของช่อง MaxDicine ทริปนี้เราชวนออกเดินทางมาน่าน เพราะเราเชื่อว่าการเดินทางจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็แน่นอนเราจะมีเรื่องราวใหม่ๆ มาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ ไป
อืมตื่นแล้วเหรอ หนาวอ่ะ โอ้ยกี่โมงแล้วอ่ะ ตีห้าห้าสิบ สิบสามองศา หนาวอ่ะ อืม วันนี้เดี๋ยวจะไป ป่ากันนะคะ ซึ่ง หนาวมากเลยไม่อยากไปเลยอ่ะ แต่ว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไป นะเดี๋ยวไปแต่งตัวกันดีกว่า Let's go get ready โอเค ไป อ้าว หนาว
อุ๊ยดูหมอกสิ สวยมากเลยอ่ะ ไอ้เอาล่ะ ได้เวลาละ เดี๋ยวเราจะไปดอยภูคากัน แล้วตอนนี้คืออากาศหนาวมาก อันนี้คือใส่เป็นขนเป็ดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าบนดอยมันจะหนาวขนาดไหนนะคะ อากาศดีมาก ไป Let's go ตอนนี้เราก็ on the way กันแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราเฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ปะเนี่ย จริงเหรอ มันให้ไปทางนี้เหรอ แต่คือถนนหลักอยู่ตรงนู้นนะ Google หักหลังอีกปะเนี่ย คืออันนี้จะเป็นความสนุกและความท้าทายของการเดินทางในที่ที่เรายังไม่เคยไป เราคิดว่านะ ที่เขาพูดว่าอะไรนะ Enjoy the journey not the destination นะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะเจออะไร อย่าพาตกน้ำนะเฟ้ย Google
You might think you found the alchemy to
เราก็เปลี่ยนตัวเองเป็น passenger
all
เพื่อจะมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
You might think you got the melody that plays with all the riches. So pour yourself another round. She's the storm.
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ดอยภูคา ซึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศา แล้วก็กำลังจะเริ่มเดินเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งเขามี สอง เส้นทางให้เลือก สี่ โลกับ สอง โล ให้ทายเลือกอันไหน วันนี้เราพกพลังมาเยอะนะ ก็เลยเลือก สี่ โลนะคะ แล้วก็สิ่งที่เตรียมมาก็มีกระติกน้ำ แล้วก็รองเท้านะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปอาบป่ากันการอาบป่านะคะ หรือเรียกว่า forest bath เนี่ย ในภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าชินรินโยกุ คือมันไม่ใช่การอาบน้ำจริงๆนะ แต่ว่ามันคือการที่เราปล่อยตัว ปล่อยใจให้ตั้งใจกับการอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ยินปะเราได้ยินเสียงนกไหมอ่านะ หรือว่าบางทีเวลาเราเดินไปอ่ะ ก็จะมีเสียงของใบไม้ที่พลิ้วไหวไปตามลม เสียงของการที่เราเหยียบใบไม้ การได้กลิ่นดินชื้นๆนะคะ สิ่งเหล่านี้มันคือการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ทำให้พวก senses ของเราอ่ะ มันชาร์ปขึ้นเหมือนกันเหลาดินสออ่ะเราจะเห็นว่าทางข้างหน้าก็จะค่อนข้างชันนะคะ คือเราคิดว่านี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินป่า คือว่าเราจะไม่รู้ว่าทางที่เราเจอมันจะชันขึ้น <laughs> ชันลง หรือว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันจะลื่นหรือเปล่า เทเรนจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความน่าสนใจของการเดินป่านะคะ อ่ะ ไปลุยกันต่อ กลับไปนี่ต้องยืดดีๆเลยนะเนี่ย จริงๆจะให้พูดจริงๆนะคือ ถ้ายอมรับจริงๆนะก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกันนะ เอาล่ะเดินครบจบเรียบร้อยแล้วนะคะเส้นทางดูธรรมชาติของเอ่อดอยภูคา วันนี้จริงๆเรารู้สึกว่าเป็นเช้าที่สดใสมากเลย ถึงขาจะสั่นๆอยู่เหมือนกันนะคือเทรลประมาณสี่โลเรารู้สึกว่าโอเคไม่ยากเกินไปขึ้นลงไม่เยอะเกินไปคือถ้าสมมุติมัน มีแบบความแฉะความเหนอะหรือว่า elevation ที่มันสูงเกินไปอาจจะ ไม่ค่อยไหวเหมือนกันค่ะช่วงนี้ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลยหิวละไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน คือหิวมากบอกเลยว่าหิวมากๆนี่คือตั้งแต่หกโมงได้กินไข่ไปหนึ่งฟองนะคะแล้วก็ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำอีกตอนนี้มากินข้าวที่เฮือนภูคา ดูซิมีอะไรบ้างกำกึ่นแนะนำหุย แกงผักอายิอายอต้องโดนแน่นอนอาหารเยอะมากเลยอ่ะน่ากิน เฮ้ย ไปละเข้าไปดีกว่า นี่ก็คือแกงผักอายิอายอมาเดี๋ยวตักให้อ่ะมาเราลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะอายิอายอเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน เป็นผักรวม ของทางเหนือนะคะมาลองชิมเขาบอกไม่เผ็ดนะที่นูแต่ว่าเราเห็นพริก น่าจะแบบใส่ปลาแห้งด้วย อืมอร่อย คือเหมือนเป็นแกงที่ใส่ปลาแห้งนะคะแล้วก็เป็นผักรวมหลากหลายชนิดเลยอร่อยมากเดี๋ยวลองแกงเลียงของทางเหนือ แล้วก็ใส่เห็ดเผาะด้วย อุ้ยเห็ดเผาะ อันนี้เราไม่เคยกินเลยอ่ะมันคือ น้ำพริก มะแขว่นเป็นน้ำพริกแบบแห้ง ถ้าแบบแห้งเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบกินกับผักแฉะๆหน่อยนะคะ อย่างบวบ อืมหอม ยำผักกูดมีผัดเชียงดาผัดไข่ มีไก่ทอดมะแขว่นนะคะมาที่เหนือก็ต้องกินมะแขว่นแล้วก็มีไส้อั่ว ก็มีลาบไก่เมืองแล้วก็ผักเยอะแยะเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวกินข้าวกันนะ Rabbit หลังจากที่กินข้าวแล้วนะคะเราก็เดินมาประมาณเจ็ดนาทีมาที่ร้านขนมยายพรซึ่งคุณยายเนี่ยอายุเก้าสิบสี่แล้วเราก็เพิ่งเปิดร้านขนมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขามีขนมอะไรบ้างนะคะ คือเราเข้าใจว่าเขาขายแบบขนมไทยโบราณที่เขาชอบทำให้ญาติๆเพื่อนพี่น้องกินนะคะแล้วก็มาทำให้ดิสเพลย์เขาน่ารักนะคะไปเราไปดูกันดีกว่าเขามีเมนูอะไรบ้าง เอาเต้าส่วน ให้ดูซิ อ่านี่ก็คือเมนูที่เขามีนะคะโอ้โห เดี๋ยวนะบัวลอยต้องโดน มีคองแคงกับไอติมแล้วก็มีข้าวเหนียวดำ ข้าวพระพิมพ์กรอบแล้วก็ ข้าวฟ่าง เยี่ยมจัดเต็ม ยิ่งใหญ่มากโอ้โห สวยมากอ่ะ ไปแล้วสวยมาก วันนี้เราก็สั่งมี ข้าวเหนียวดำนะคะโอ้โหในความทรงจำเลยอันเนี้ยน่ากินแล้วก็มีลูกชิดมี ทับทิมกรอบมีบัวลอยไอศครีมกะทิแล้วก็ข้าวฟ่างนะคะ โอเคมา let's eat
วันนี้ก็เดินทางมาทั้งวันแล้วก็เลยกลับมาตัดต่อนยอนที่โรงแรม แม็กอยากพูดถึงที่พักครั้งนี้นิดหนึ่ง เราเลือกพักที่ป่าธรรมาเพราะเป็นอีโครีสอร์ทที่มีเพียงห้องแค่ เก้า ห้อง กลางผืนป่ายางถึง ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ที่ติดลำน้ำน่าน คือเราชอบความตั้งใจของป่าธรรมาที่เขาทำรีสอร์ทนี้ขึ้นมาเพราะอยากทำแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยตั้งใจฟื้นคืนผืนป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับน่าน เขาก็เลยออกแบบที่พักร้านอาหารให้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ โดยให้อาจารย์จุลพรเป็นคนออกแบบให้ เสน่ห์ของที่นี่คือเช้าที่มองออกไปแล้วเห็นหมอกเหมือนภาพวาด กลางคืนที่เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ
เอาจริงๆ แค่มองเหม่อออกไปเจอวิวธรรมชาติจากป่าแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนคริสเตน สจ๊วตนางเอกจากหนังเรื่อง Twilight อุ้ยตาย หนังเก่าบอกอายุหมดเลย เอาเป็นว่าแค่มองออกไปก็แฮปปี้มากๆแล้วล่ะ เอาล่ะ ไปนอนกันนะ พรุ่งนี้จะพาไปเข้าเมือง
อาหารเช้าวันนี้นะคะน่ากินมากแล้วก็สวยมากด้วยอ่ะ ไปละเหมือนกรงนก สักอย่างหนึ่งนะแต่ละ เป็นสำหรับอีสานเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ เพราะว่าเป็นเซตอีสานใช่ไหมก็มีไข่กระทะมีผลไม้ แล้วก็ หมูปิ้งเหรอสเต๊ะ สเต๊ะมันอีสานเหรอ อาจจะใช่สเต๊ะสไตล์อีสานแล้วเราว่ามันอาจจะเป็นน่าจะเป็นข้าวเหนียวอะ ข้าวเหนียวใบเตย
ได้มาเที่ยวน่านช่วงต้นปีอากาศดีเชียว ก็เลยออกไปปั่นจักรยานดื่มด่ำกับธรรมชาติสักหน่อย ภายในป่าเนี่ยเขามีพื้นที่ให้ขี่จักรยานเกือบสิบโลเลยค่ะ ขี่สนุกจนแอบนึกว่าหากมากันเป็นแก๊งนี่นะ จะขี่จักรยานเหมือนในหนังเรื่องแฟนฉันเลยล่ะค่ะ โอ้เย โอ้เย โอ้โอ้เย ของแถมที่ได้ก็คือได้เบิร์นมื้อเช้าไปด้วยเลย เพราะแผนการหลังจากนี้เรามีปักหมุดร้านคาเฟ่และร้านอาหารไว้เต็มเลย ป่ะ Let's go eat like a local.
เช็คเอาท์อะไรเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ตั้งใจให้เป็นวันกินเลยนะคะ แล้วก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่คน local แนะนำเขาบอกว่าเปิดมาแล้วประมาณ หกสิบ กว่าปีนะคะ อร่อยแน่เลย เคยเป็นบ้างเวลาเราจะไปกินร้านอาหารอะไรใช่ปะแล้วเห็นคนเยอะๆข้างในจะรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วต้องอร่อยแน่เลยอย่างเงี้ย หาที่นั่งกัน มาแล้ว พี่คะเปิดมากี่ปีแล้วอะคะหกสิบ สี่สิบกว่าปี ขอบคุณค่ะบะหมี่ บะหมี่ โอเค ฝากหน่อยนะคะขอบคุณนะนี่พริกพิเศษ จะหวาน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 เค็มๆราดซะหน่อย นะคะ ดูสิ น่ากินมากเลยนะเราอะเป็นคนชอบถั่วงอกเล็กๆแบบนี้แล้วสั่งเกาเหลามาหนึ่งอัน ชิมดีกว่า ซูดไหม อ่ะชิมก่อน แล้วลูกชิ้นดู homemade มากเลยเดี๋ยวกันนะซูดก่อน ชิมเส้นก่อน เพราะเขาบอกเส้นเด็ด นี่ อืม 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 อร่อย คนน่านไม่ค่อยกินหวาน กินรสเข้มข้นนะ แล้วก็ลูกชิ้นอ่ะ นี่ เป็นแบบ ทำเอง โอเค อร่อยผ่าน บอกชื่อร้าน ร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวลุงสงนะคะ บอกแล้วว่าวันนี้เป็นวันกินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาคาเฟ่ที่ชื่อว่า Honey Creative Space ไปไปสั่งอาหารกันดีกว่า น่ารักจังเลย มีความแคมปิ้ง ร้านน่ารักมาก ดูสิ คือมีความแบบแคมปิ้งนิดนึงนะคะ มีความ outdoor แล้วแบบช่วงนี้คือดีมากเพราะอากาศดี ดีจังเลย อืม มาแล้ว วันนี้ที่สั่งมาก็น้ำผึ้งมะนาวนะคะเปรี้ยวมาก เพราะเมื่อเช้ากินกาแฟไปแล้ว เราก็จะกินมัทฉะเทรีนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรเดี๋ยวก่อน อ่า มูส อืม อร่อย อร่อยจังเลย หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแม็กดูกินเยอะเวลามาเที่ยว จะบอกว่าเราเป็นคนชอบกินชอบมากด้วย กินคือกินเลยนะคะ แล้ววิธีที่เราดูแลตัวเองหลังจากการที่กินเยอะคืออะไร ก็ถ้าสมมติช่วงเที่ยงเช้าบ่ายกินเยอะ เราก็จะหาเวลาออกไปเดินหรือปั่นจักรยานช่วงเย็นนะคะ หรือว่าวันต่อมาก็อาจจะกินน้อยลง หรือถ้ากินเยอะตลอดทริปเนี่ย ตอนที่กลับไปถึงบ้านแล้ว ก็จะลดมื้ออาหารนะคะ หรือว่าลดปริมาณที่กินหรือว่าอาจจะ fasting นะคะ นี่ก็เป็นวิธีหรือเคล็ดลับเวลาดูแลร่างกายจะไม่รู้สึกผิดไม่งั้น จะกินอะไรก็รู้สึกผิดแล้วก็ไม่ enjoy เราเป็นคนชอบ Enjoy การกิน enjoy ชีวิตนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้กันได้เทคนิคนี้นะคะ
เนี่ยดูสิ เก๋ไหมล่ะ หลังคาเฟ่มีทางเดินริมน้ำยาวด้วย เราก็ไม่รอช้าถอดรองเท้า น้ำมันต้องเย็นสดชื่นแน่ๆเลย แล้วก็คิดไม่ผิดเลยค่ะ น้ำเย็นๆที่ไหลผ่านนิ้วเท้าที่ใส่รองเท้ามาทั้งเช้า หินที่นวดเท้าเราอย่างธรรมชาติ เสียงน้ำ เสียงนก กลิ่นอ่อนๆของแดดที่กระทบดิน นี่มัน นี่จาก forest bathing เรามา river bathing อยู่ใช่ไหมเนี่ย และในขณะที่กำลังใส่รองเท้า ครั้งแรกในชีวิตเราเจอชุมชนลูกอ๊อด คือเราไม่เคยเห็นลูกอ๊อดเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ เราเห็นลูกอ๊อดในแต่ละวัย บางตัวมันยังเป็นเบบี บางตัวมันก็เป็นกบจิ๋วที่มีหาง มันไม่ได้มีความน่ารังเกียจอะไรเลยนะคะ มันกลับสวยงามที่เราได้เห็นและอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติขนาดนี้ พูดถึงธรรมชาติ เราก็สังเกตเห็นว่ามีแม่แม่นานาอีกฝั่งกำลังพูดคุยและรดน้ำอะไรสักอย่างอยู่ คือคนที่นี่เขาปลูกผักกันริมน้ำน่านเลย เป็นการเกษตรที่ชาญฉลาดและใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และเป็นแบบนี้ตลอดแนวแม่น้ำเลยนะคะ ผักหลากหลายด้วย เจ๋งเนาะ สำหรับเรานี่คือ Organic Lifestyle ของแท้เลย และโมเมนต์แบบนี้แหละที่ทำให้เรารู้ว่า เราตัดสินใจถูกแล้วที่ออกเดินทาง
อันนี้ก็มีต้นกระเจี๊ยบ อันนี้เป็นต้นถั่ว แล้วก็อันเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ เป็นต้นอะไรรู้ป่ะคะ ต้นบรอกโคลี เนี่ยดูสิ ออกมาเป็น baby บรอกโคลีตรงเนี้ย น่ารักไหม นะคะ โอเค ไปดูผักต้นไม้ใบหญ้าเสร็จแล้วไปกินกันต่อดีกว่า Let's go เมื่อเช้าในขณะที่ไลฟ์อยู่พูดถึงโทษทีมีคนแนะนำว่าต้องให้มาร้านนี้ให้ได้ชื่อว่าร้านแม่วัว แล้วก็มีคนแบบบวกหนึ่งบวกหนึ่งเยอะ ก็เลยอ่ะมาลองดู คือเราฟังจากชื่อเราเนี้ยน่าจะเป็นร้านอะไรที่เกี่ยวกับขายนม แต่เดี๋ยวมาดูกัน บอกแล้วว่าวันนี้เป็นวันกินนะคะ ยังจะไม่จบ อันนี้เป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้ว คือจริงๆอิ่มมากแล้ว แต่ว่าเราก็จะเก็บที่ไว้เสมอไว้สำหรับร้านนี้นะคะ เขาเริ่มขายตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งแต่เราวันนี้มาสายหน่อยประมาณหกโมงครึ่งนะคะ คนจะได้น้อย นี่คือร้านข้าวเกรียบปากหม้อหน้าเรือนจำ ซึ่งพิเศษมากเลยเพราะว่าเขาเป็นปากหม้อที่ใส่กะทิ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วที่นี่ก็คือขายปีหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าสี่เดือนนะคะ ช่วงหน้าหนาวเท่านั้น ขอบคุณค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูตรงไฟอีกอ่ะ นี่นะคะ นี่ อืมทำให้เหรอคะอะไรดีมาก
เพราะว่าพิเศษค่ะ
เหรอคะเอามา
ยังไม่ครบปี
ยังไม่ครบ โอเค โอ้โห เต็มจาน อร่อยมาก แล้วก็ต้องกินกับผักนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง กินหนึ่งตัวแบบครบวงจร นี่อ๋ออืมอืมอร่อย ปิดจบวันพร้อมนอนแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปตลาดกัน
เช้านี้เราตั้งใจตื่นเช้าหน่อยเพราะจะได้ไปทำกิจกรรมโปรดเวลาไปเที่ยว นั่นก็คือไปตลาดเช้าค่ะ น่านเป็นเมืองเล็กๆที่เวลาไปไหนมาไหนก็รู้สึกใกล้ไปหมด เราก็เลยเลือกปั่นจักรยานมาตลาดตั้งจิตนุสรณ์ซึ่งเป็นตลาดเช้าของที่น่าน ยาฮู ไปเดินเล่นสำรวจด้วยกันเถอะ จริงๆเราชอบเดินตลาดตั้งแต่ตอนเด็กๆ เพราะเป็นกิจกรรมที่ทำกับมาทุกวันอาทิตย์ พอโตขึ้นก็ยังชอบเดินตลาดเพราะรู้สึกว่าเวลามาเดินตลาด เราได้รู้จักที่ที่เราไปดีที่สุด ไม่ว่าจะผ่านอาหาร ผู้คน และวัฒนธรรม ลองคิดดูสิ ในสถานที่แห่งนี้รวมตัวความเป็นอยู่ของทั้งชุมชน ผักผลไม้ที่คุณยายเก็บมาจากสวนตัวเอง อาหารพื้นเมืองที่แม่ๆตั้งใจตื่นเช้าทำมาขาย มันช่างอร่อยและสนุกมากที่สุดเลยล่ะค่ะทุกคน และการมาเดินตลาดเนี่ย เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนโบราณโบราณที่ค่อยๆทำสิ่งที่ตัวเองถนัดอย่างประณีตและใส่ใจ สุดท้าย สิ่งที่เราเจอทุกครั้งที่ได้ไปตลาดคือความใจดีของคนไทยค่ะ มีเรื่องราวดีๆที่ยังคงทำให้เรายิ้มอยู่ตอนนี้ เล่าให้ฟังค่ะ เราจำได้กำลังถ่ายคลิปผักอยู่ ก็เลยเดินไปขออนุญาตและแซวแม่ๆที่แผงผักว่า แม่กินอะไรอ่ะ น่ากินจัง เท่านั้นแหละ เขาก็ยกเก้าอี้ชวนเรานั่งกินมื้อเช้าด้วยกัน ยินดีที่จะแบ่งปันอาหารและบทสนทนากับสาวน้อยต่างถิ่นอย่างเรา เล่าให้ฟังว่าอาหารเนี่ยเขาทำเองนะ ใส่ปิ่นโตมาจากบ้านเลย ขยันขยอให้เรากินอีก กินให้อิ่มนะ แกว่า อยากจะบอกแม่ว่าแค่นี้หนูก็อิ่มแล้วค่ะ แม้ในอากาศที่หนาว มันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะ เวลาเรามาเจออะไรแบบนี้ เราดีใจมากเลยที่ตัดสินใจมาน่านทริปนี้ ที่น่านเราพบว่าชีวิตเคลื่อนไหวช้าลง แต่มีความหมายในทุกจังหวะ น่านเป็นสถานที่ที่เหมือนพาเราหยุดพักจากการตัดสินใจวุ่นวายในชีวิตมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เราว่าบางทีส่วนที่ยากที่สุดของการตัดสินใจคือการลงมือทำตาม gut feeling ของเรา ในทุกวันเราต่างต้องตัดสินใจอะไรนับพัน นับหมื่นอย่าง เรื่องขี้ประติ๋ว เรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องที่โคตรใหญ่ บางครั้งก็ตัดสินใจไม่ถูก บางครั้งก็ตัดสินใจพลาด แต่การเลือกที่ลงมือทำและยอมรับผลลัพธ์ เรียนรู้จากมัน และการที่ยังเดินหน้าต่อ นั่นแหละ แอล โอ แอล Live out loud การใช้ชีวิตให้สุด อ๋อ แล้วก็อย่าลืม laughing out loud หัวเราะให้สุด เพราะชีวิตนี้เป็นของเรา เรามาเรียนรู้การใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ